ปีนี้นะคะมีแนวโน้มรุนแรงและอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาไฟป่าและปัญหาหมอกควัน เจ้าหน้าที่ไฟป่าและชาวบ้านที่อยู่บริเวณโดยรอบดอยอินทนนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่จึงพร้อมใจปฏิบัติการชิงเผาเพื่อสกัดไฟป่า ติดตามจากรายงานค่ะ
ปริมาณใบไม้และเศษไม้แห้งจำนวนมากที่กองทับถมอยู่บนดอยอินทนนท์ในเขตอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นวัสดุอย่างดีที่ทำให้เกิดไฟไหม้ป่าเป็นประจำทุกปีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างหามาตรการป้องกันความเสียหายจากไฟป่าและหนึ่งในนั้นคือมาตรการชิงเผาซึ่งเป็นการเผาตามกำหนดด้วยการใช้ประโยชน์จากไฟในการจัดการป่าไม้เพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงและลดโอกาสในการเกิดไฟป่า แต่หากเกิดไฟป่าขึ้นก็จะไม่มีความรุนแรงและสามารถควบคุมไฟได้ง่าย
คาดว่าปีนี้จะแล้งจัดและแล้งนานนะครับ สถานการณ์ไฟป่าคาดว่าน่าจะรุนแรงครับทางสถานีควบคุมไฟป่าดอยอินทนนท์ก็ได้ตระหนักในข้อนี้ ซึ่งการลดปัญหาไฟป่าในพื้นที่เนี่ยก็มันมีหลากหลายวิธีนะครับวิธีการลดปริมาณเชื้อเพลิงก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งสามารถลดความรุนแรงแล้วก็ลดปัญหาไฟป่าในพื้นที่ได้นะครับ
ความร่วมไม้ร่วมมือของเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าดอยอินทนนท์และชาวบ้านที่อยู่บริเวณโดยรอบดอยอินทนนท์กว่า หนึ่งร้อย คนในการชิงเผาใบไม้แห้งและทำแนวกันไฟในครั้งนี้มีเป้าหมายครอบคลุมพื้นที่ สิบหก หมู่บ้านกว่า สามหมื่น ไร่โดยเฉพาะจุดเสี่ยงที่เกิดไฟป่าซ้ำซาก
การเกิดมหาไฟป่าทุกปีนี้นะครับ ผลกระทบมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น พืชผล ข้างเคียงอาจจะได้รับความเสียหายได้แล้วก็บางทีหมู่บ้านที่ใกล้ ดอยนะครับอาจลุกลามเข้าสวนและเข้าบ้านหมู่บ้านได้ครับ
ข้อมูลจากนักวิชาการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่าการลดปริมาณเชื้อเพลิงในพื้นที่ป่าหรือการชิงเผาคือมาตรการเผาเชื้อเพลิงในเขตป่าผลัดใบตามขอบเขตพื้นที่ในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ซึ่งสภาพอากาศในช่วงนี้เหมาะสมที่จะมีการชิงเผาเนื่องจากอากาศเย็นและยังไม่มีลมพัดเข้าสู่ชุมชนหรือเขตเมืองจึงไม่มีปัญหามลภาวะทางอากาศทีมข่าวภูมิภาคห้องข่าว เอ็น บี ที
ต่อด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ